นี่มี ที เอช กล้องแลบลิ้นออกมานะครับทำใจเลยครับ ต้องมีการแลบลิ้นนะฮะ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ The Breakdown presents Just Speak Out เกมโชว์สอนภาษาอังกฤษสายพันธุ์ใหม่ที่เงินรางวัล สองพัน บาท จะทำให้คุณรู้ว่าภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่ายๆ แค่คุณได้พูด ผมเชื่อว่าคนไทยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะเรียนมาตลอดชีวิต เพียงแต่ว่าบางคนนิสัยขี้อายนะครับ ไม่กล้าพูดหรือกลัวพูดผิด แค่นั้นก็จบแล้วแหละ เพราะการเรียนภาษาอยู่ที่การได้ใช้ในชีวิตจริง ไม่ใช่นั่งในคลาสอย่างเดียวครับ เพราะฉะนั้นเราจะเพิ่มความกล้าให้แก่คุณด้วยเงินรางวัล สองพัน บาท เอาละครับ เราไปดูภารกิจแรกของวันนี้นะครับ
สำหรับการปฏิบัติภารกิจในวันนี้ เราก็มาอยู่กันที่ตลาดหัวมุม Market and More โดยภารกิจที่ หนึ่ง ผู้เข้าแข่งขันจะต้องอธิบายให้แขกรับเชิญชาวต่างชาติของเรา ไปที่ร้าน My Home ซึ่งเป็นร้านขายเครื่องครัวที่ทำจากไม้ และของตกแต่งบ้านและสวน โดยสามารถอธิบายจุดสังเกตของร้านได้ว่า ร้านตั้งอยู่บริเวณป้ายตลาดหัวมุม Market and More ขนาดใหญ่ แล้วไปซื้อถาดไม้รูปแมว ก่อนจะมาต่อกันที่ภารกิจที่ สอง ผู้เข้าแข่งขันจะต้องอธิบายให้แขกรับเชิญชาวต่างชาติ ไปที่ร้านกินแล้วกินอีก โดยสามารถอธิบายจุดสังเกตของร้านได้ว่า ร้านมีป้ายสีขาว และมีโลโก้เป็นรูปช้อน ตะเกียบและส้อม โดยไปสั่งข้าวปลาทูคลุกวงใน และมาปิดท้ายกันที่ภารกิจที่ สาม ไปที่ร้าน Oh My Cheese ซึ่งเป็นร้านขายเฟรนช์ฟรายชีส โดยสามารถอธิบายจุดสังเกตของร้านได้ว่า ร้านมีสีเหลืองและตั้งอยู่บริเวณริมสระน้ำ โดยจะต้องไปสั่ง Bite Cone ไซส์ M รสชีส แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
และนั่นก็คือภารกิจของเราในวันนี้เรียกได้ว่าน่าสนุกทั้งนั้นแหละนะครับ เอาเลยครับ เราไปพบกับ ที เจ ที่ตลาดหัวมุม Market and More
สวัสดีครับ ผมทีเจธีรพัฒน์สุวรรณน้อย แล้ววันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตลาดหัวมุม Market and More Yeah!
และตอนนี้ผมก็มาอยู่กับแขกรับเชิญชาวต่างชาติของเรากันแล้ว เราไปพบกับเขากันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Okay, please introduce yourself to the fans.
สวัสดีครับ My name is Tom and I'm an English teacher from England.
และตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่อย่างเดียวที่เราจะต้องออกตามหานั่นก็คือผู้เข้าแข่งขันในวันนี้ครับ Are you ready to go look for a volunteer?
Yes, let's go.
Okay, let's go.
Okay.
สวัสดีครับ จากรายการ Just Speak Out ครับ
ครับผม
สนใจร่วมเล่นเกม คุยกับชาวต่างชาติเป็นภาษาอังกฤษเพื่อรับเงินรางวัล สองพัน บาทไหมฮะ
ใช้เวลานานไหมฮะ
ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีครับ สองพัน บาทครับ
ได้แล้วลองดูลองดู
และนี่ก็คือผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้ เห็นสไตล์อินดี้แบบนี้ อยากรู้จริงๆว่าพี่แกจะมีลีลาการพูดภาษาอังกฤษเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆก็รับรางวัลสำหรับความกล้าในการพูดภาษาอังกฤษไปก่อนเลย หนึ่งพัน บาทครับ และตอนนี้เราก็ได้ผู้เข้าร่วมแข่งขันในวันนี้แล้วครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับชื่อดิดครับผม
ทำอะไรฮะ
อ่าเป็นโปรดิวเซอร์ครับผม
เป็นโปรดิวเซอร์
เกี่ยวกับเพลงเพลงครับ
โอเค เอาละครับ คุณดิดเข้าใจกติกาของเราแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม เข้าใจครับผม
พร้อมไหมครับ
นิดนิดนิด <laughs> ตื่นเต้นนิดนึง
<laughs> ยากเหมือนกันนะจะว่าไปแล้ว
ครับผม ครับผมนิดนึงฮะ
อ่า แต่พร้อมไหมมีเวลาหนึ่งนาที
พร้อมครับลองมั่วดู
โอเค เพราะฉะนั้นคุณมีเวลาหนึ่งนาที
ครับผม โอเค
เริ่มได้
Number one you walk here uh, you walk here shop under shop under big sign uh, name name shop my home อ่าช้อปปิ้งจานจาน
My home. Okay.
eat จานกินข้าวรู้จักไหม
John. What's John?
จานกินข้าวรู้จัก
เออ ก็จานกินข้าว eat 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 น่ะรู้จักไหม ก็คนมันไม่รู้นี่ว่าจานภาษาอังกฤษน่ะเขาเรียกว่าอะไร แต่ก็ยังถือว่ามีความพยายามที่ดีในการอธิบายด้วยท่าทาง และก็คำว่า eat ที่แปลว่ากินล่ะครับ แต่เรื่องของเรื่องน่ะมันก็มีอยู่ว่าไอ้ถาดไม้รูปแมวน่ะมันไม่ได้มีไว้กินข้าว แล้วแบบนี้เนี่ยคุณทอมจะงงไหมล่ะเนี่ย
What's John? What's John?
อาจารย์ eat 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 เอ่อ cat cat picture
Okay.
อ่าโอเค
นั่นไงล่ะ พอเห็นมีคำว่ารูปแมว ก็ต้อง cat picture มันซะเลยใช่ไหมล่ะครับคุณดิด คือจะให้ไปซื้อถาดไม้ที่มีรูปทรงเป็นแมวน่ะ ไม่ใช่จานที่มีรูปของแมวแปะอยู่นะครับ โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย
Number two number two อ่าอ่า
ไหนไหนนำมาถูกแล้ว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 
เจอ อ่า
อ้าวมัวแต่เออเอออาอาอยู่ได้ เดี๋ยวก็ได้หมดเวลากันพอดีละครับ สามสิบวินาที
อ่านี่ two you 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 see white color white color อ่า name shop อ่า
White what? White what?
อ่า name shop อ่าอ่า name shop อะไรวะอ่ากินกินแล้วกินอีก name shop กินแล้วกินอีก you shopping อ่าปลาทูปลาทู you know eat eat ปลาทู
Bato, what's that?
อ่า
ชื่อชื่ออะไร
What's that?
ปลาทูคุกวงในปลาทูคุกวงใน
One.
you speak ปลาทู you คุกวงใน
สิบวินาที
Bato,
ปลาทูอ่าปลาทูคุกวงใน
one nine.
เออ ก็ทับศัพท์ไปนะง่ายที่สุดแล้ว เมนูยากๆแบบนี้ถ้ามานั่งแปลปลาทูเป็น two fish อะไรนั่นน่ะ ก็คงจะได้งงกันทั้งคุณทอมและก็คนขายแน่ๆล่ะครับ
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
Number three number three
Okay.
you go here you go here อ่า left
เร็ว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 
Where?
left go here left
Here? Here.
ลิฟอะไรล่ะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเขาเรียกว่า left ครับ แม่คุณดิดตายละแบบนี้จะหาร้านเจอไหมเนี่ย
name name shop my my sheet name of my sheet
เร็ว เร็ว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 
My day, my
you shopping by by phone big
หมดเวลา
size M
แม่ยังไม่ทันได้บอกเมนูเลยก็หมดเวลาซะก่อน แบบนี้คุณทอมก็ต้องไปมั่วเอาเองแล้วล่ะครับ ว่าจะไปซื้ออะไรที่ร้าน My Cheese ถ้าหาร้านเจอน่ะนะ
และนั่นก็คือลีลาการพูดภาษาอังกฤษของคุณดิดนะครับ เรียกได้ว่าไฟแลบเลยทีเดียวนะครับ เก่งมากสุดยอดนะครับ ทีนี้ครับเขาลืมนิดนึงนะครับ ภารกิจที่ สาม นะครับ ต้องบอกว่ารสชีสนะครับ แต่ลืมบอกนะครับ แบบนี้สำเร็จหรือไม่ต้องกลับมาลุยกันต่อในช่วงหน้าครับ ครู่เดียว ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Just Speak Out เมื่อช่วงที่แล้วนะครับ เห็นลีลาการพูดภาษาอังกฤษของคุณดิดไปแล้วนะครับ โอ้โห น้ำไหลไฟดับเลยทีเดียวเก่งมากนะครับ ขอบอกนะครับ แต่ว่าไม่ทันได้บอกนะครับว่ารสชาติที่ต้องไปสั่งที่ร้านนะครับ ก็คือรสชีสนะครับ หมดเวลาซะก่อนครับ แบบนี้จะสำเร็จหรือไม่ ไปดูกันเลยดีกว่า
แล้วก็มาถึงเวลาปฏิบัติภารกิจของเราในวันนี้แล้วครับ คุณดิดเป็นไงมั่นใจไหมฮะ
มั่นใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่มั่นใจไหม
โอ้โห นี่ขนาดมั่วไว้ยับขนาดนี้ยังมั่นใจตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยล่ะครับเนี่ยคุณดิดไม่รู้ใจคอพี่แกทำด้วยอะไรกันล่ะครับ
You okay?
He said eighty percent.
You okay?
Okay, okay.
He's confident.
Thank you, teacher.
ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ Tom, are you ready?
Yes, let's go.
Okay, you got twenty minutes to complete the mission and come back here.
Okay.
Starting now.
Okay, let's go.
Right. A shop under a big sign, my home. Okay, maybe this way.
การปฏิบัติภารกิจเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ โดยภารกิจแรก คุณทอมจะต้องไปที่ร้าน My Home เพื่อไปซื้อถาดไม้รูปแมว ซึ่งคุณดิดได้บอกที่ตั้งของร้านเอาไว้ว่าอยู่ใต้ป้ายขนาดใหญ่ แต่ว่าไอ้ที่งงแน่ๆนะก็คือที่บอกให้ไปซื้อถาดไม้รูปแมว เพราะคุณดิดได้บอกเอาไว้ว่า
ช้อปปิ้งจานจาน eat จานกินข้าวรู้จักไหม
John? What's John?
จานกินข้าว eat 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 cat cat picture
นั่นแหละครับ แบบนี้คุณทอมของเราจะทำยังไงล่ะเนี่ย
Okay, I can see a big sign over there, so let's go over there.
สถานการณ์ยังดูดีอยู่ เพราะดูเหมือนว่าคุณทอมจะหาป้ายขนาดใหญ่เจอได้ไม่ยาก แต่ขอบอกว่านี่มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ
Okay, this seems like a fairly big sign here, so let's look for a shop under here.
ในเมื่อหาป้ายเจอแล้วก็คงหาร้านเจอไม่ยากสินะครับ
Okay. Wow, I can't see any food directly under here, so maybe let's go the other side.
ความซวยมาเยือนแล้วไง ก็ร้าน My Home น่ะมันไม่ได้อยู่ใต้ป้ายแบบตรงเป๊ะ แต่ก็ถัดไปแค่นิดเดียว ไม่รู้คุณทอมแกจะเถนตรงไปไหน ที่สำคัญน่ะดูเหมือนกับว่าตัวคุณทอมเองน่ะยังจะเข้าใจอยู่เลยว่ากำลังมาหาซื้ออาหารอีกด้วย แม่ก็คนมันไม่รู้นี่ว่าจานภาษาอังกฤษน่ะคืออะไร รู้แต่ไอ้ eat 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 ที่แปลว่ากินน่ะ งานนี้ก็วุ่นวายกันใหญ่แล้วสิครับ นี่เดินอ้อมไปอีกด้านแล้ว ทั้งที่ไปเหยียบหน้าร้านเขาแล้วแท้ๆ
Okay. Right, maybe here. Let's let's see. Uh, I can't be here.
เออ มันไม่ใช่ที่นี่อยู่แล้วล่ะ นี่พี่จะเดินกลับไปฝั่งเดิมได้หรือยังครับเนี่ย อ้าว แวะไปไหนอีก
I want to buy uh, Jan, Jan.
พัง นี่พี่ทอมแกเล่นแวะไปขอซื้อจานที่ร้านติ่มซำรามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูจากสีหน้าของแม่ค้าของเราก็รู้ว่าคงกำลังช็อก เพราะชาตินี้ก็คงยังไม่เคยเจอใครเดินเข้ามาขอซื้อจานมาก่อนเป็นแน่ งานนี้ก็เลยต้องขอตัวช่วยกันยกใหญ่ล่ะครับ
Uh, I want to buy Jan, Jan, with a cat picture.
จาน
Yes.
จาน picture
With a cat picture. Meow, meow, cat.
แมว
Meow, yes.
เออเมียวเมียวงงไปตามๆกันสิครับ เรียกว่าสร้างความโกลาหลกันไปทั้งบางแล้วล่ะครับตอนนี้
Okay, sorry, sorry, okay. Okay, not there. Let's try another shop.
เออ ช่วยดึงสติหน่อยเพ่ เมื่อได้เห็นแล้วว่าคนทั้งร้านน่ะเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรที่เรากำลังพูดอยู่เลย ก็คงน่าจะเดาออกแล้วว่าที่นี่นะไม่ใช่ที่ที่ตามหาอยู่แน่ๆละ ลองกลับไปเริ่มต้นแถวป้ายไหม น่าจะใกล้เคียงกว่ามาเดินมั่วแบบไร้จุดหมายแบบนี้ล่ะครับ นั่นนะเดินตรงไปข้างหน้าก็ถึงแล้ว โอ้ยนี่ตอนแรกก็จะเหยียบถึงหน้าร้านเขาอยู่แล้วล่ะครับพี่
Okay, I think it's this shop. Uh, hello there, hello. Uh, I want to buy uh, Jan, Jan, with a cat picture. Jan, Jan. Yes.
เออ ไอที่สั่งไปนะ่ะมันก็ไม่ค่อยถูกหรอก แต่เมื่อได้พี่คนขายช่วยมั่ว เอ้ย ช่วยแนะนำก็เลยสามารถทำให้ผ่านไปได้แบบทุลักทุเลล่ะครับ
Okay, thank you. Thank you very much. Thank you. Okay, I've got the first one. The next one, I'm looking, looking for a white color shop. I'm looking to buy Batu. Okay, let's go.
ภารกิจแรกผ่านไปได้แบบงงๆ แต่ก็กินเวลาไปพอสมควรเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ได้เวลามาต่อกันที่ภารกิจที่สองแล้วครับ ซึ่งคุณทอมจะต้องไปที่ร้านกินแล้วกินอีก เพื่อสั่งข้าวปลาทูคลุกวงใน โดยคุณดิดได้บอกใบ้เอาไว้ว่าเป็นอะไรบางอย่างสีขาวๆให้สังเกต ซึ่งก็คงหมายถึงป้ายหน้าร้านที่มีสีขาว และสามารถมองเห็นได้จากจุด สตาร์ทนั่นเอง
Ah, this one. Okay. Uh, hello, hello there. Uh, I want to want to buy uh, Batu, Batu. Uh, Cook Wong Nai Batu. Okay, thank you, thank you.
ถึงชื่อเมนูจะแปลเป็นภาษาอังกฤษได้ยาก แต่ถ้าสั่งทับศัพท์มันไปตรงๆแบบนี้ก็คงไม่มีปัญหา ดีนะครับเนี่ยที่คุณดิดกลับตัวทัน ไม่สั่ง fish to to fish อะไรนั่น ไม่อย่างนั้นวันนี้ก็คงไม่ได้กินปลาทูกันหรอกครับ แต่คงจะได้ปลาสองตัวกลับไปแทน
Okay, I've got the second one. That's time to go and look for a shop called My Shit.
มาถึงภารกิจสุดท้ายกันแล้วครับ ซึ่งคุณทอมจะต้องไปที่ร้าน Oh My Cheese เพื่อไปสั่ง Bite Cone ไซส์ M รสชีส ซึ่งตัวช่วยที่คุณดิดพยายามจะบอกให้เลี้ยวไปทางซ้าย หรือ left นั่นก็ต้องตัดออกไปได้เลย เพราะคุณดิดพูดคำว่า left เป็น
อ่า เร็ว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  For here lift อ่า
Where? Here, here.
ใช่แล้วล่ะครับ แล้ว leaf คืออะไรก็คงไม่มีใครรู้ แต่ที่แน่ๆ คุณทอมคงจะต้องไปตามหาร้าน Oh My Cheese กันเอาเองตามยถากรรมแล้วล่ะครับ
Okay, I need to ask someone now, I'm not sure. Uh, excuse me, um, I'm looking for a, a cone, a size M cone. Cone. Do you know, do you know any shop? Uh, yeah, the name of the shop is My Shit. Uh, do you know? This way. Okay, thank you, thank you. Yes.
เอาตัวรอดมาได้จากการถามคน การตามหาร้านก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่เกินความสามารถ แต่ดูเหมือนว่าวันนี้น่ะจะไม่มีอะไรที่มันง่ายเลยสักอย่างเดียว เพราะคุณดิดบอกเอาไว้แค่ให้ไปสั่งโคนไซส์ M แต่ยังไม่ทันได้บอกว่าเอารสอะไร ก็หมดเวลาซะก่อน แล้วแบบนี้พอคุณทอมไปถึงหน้าร้าน แล้วจะไปสั่งอะไรดีล่ะครับเนี่ย
Uh, hello, hello there. I want to buy a, a cone, a size M cone, please.
Uh, cone, uh, size M, uh, um, okay, cheese, cheese.
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะครับ ก็แม่ค้าอีกคนดันถามขึ้นมาว่าเอารสชีสใช่ไหม ซึ่งก็เป็นเมนูอันดับหนึ่งของร้านนั่นเอง คุณทอมก็เลยเอออไปกับเขาอย่างไม่มีทางเลือก แต่มันดันถูก นั่นก็แปลว่าหลังจากที่ต้องร่วมด้วยช่วยกันมันทั้งตลาด ภารกิจในวันนี้จึงสามารถสำเร็จลงไปได้แบบเหลือเชื่อนั่นเองครับ
สรุปผลการทำภารกิจในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าคุณดิดทำสำเร็จรับเงินรางวัลไป สองพัน บาท เย้